ขีปนาวุธ ASF หนึ่ง คือหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศของกองทัพสมัยใหม่ ASF หนึ่ง เป็นขีปนาวุธนำวิถีที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำในระยะไกล ขีปนาวุธชนิดนี้มีระบบนำวิถีที่ทันสมัยรวมถึงการควบคุมแบบอัตโนมัติขั้นสูงทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง ขีปนาวุธ ASF หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบสองจังหวะซึ่งช่วยให้สามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีพลังการทำลายล้างสูง ASF หนึ่ง ยังสามารถใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มทั้งจากภาคพื้นดิน เรือรบหรือเครื่องบินรบซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานทางยุทธวิธีอย่างมาก ASF หนึ่ง มีระยะทำการที่สามารถปรับได้ตามชนิดของหัวรบและระบบนำวิถี โดยทั่วไปสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะมากกว่า สามร้อย กิโลเมตร ระบบเรดาร์ของ ASF หนึ่ง ถูกพัฒนาให้สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ASF หนึ่ง ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ทำให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันเทคโนโลยีในการสร้างขีปนาวุธ ASF หนึ่ง มีส่วนผสมของนวัตกรรมด้านวัสดุศาสตร์ขั้นสูงที่ช่วยลดน้ำหนักแต่เพิ่มความทนทานและลดการสึกหรอในการใช้งานระยะยาว หัวรบของ ASF หนึ่ง สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบแรงระเบิดสูงหรือแบบเจาะเกราะเพื่อใช้ทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนาการพัฒนาขีปนาวุธ ASF หนึ่ง ยังเน้นความสามารถในการเจาะระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม รวมถึงการปรับตัวเข้าสู่สงครามสมัยใหม่ที่ต้องใช้ความเร็วความแม่นยำและความคล่องตัวในระดับสูง ASF หนึ่ง ถือเป็นขีปนาวุธที่ตอบโจทย์ในด้านการป้องกันประเทศยุคดิจิทัลที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อรองรับการรบแบบไฮบริด ในแง่ขององค์การใช้งาน ASF หนึ่ง ได้ผ่านการทดสอบหลากหลายสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศรุนแรง พื้นที่ทะเลทรายภูเขาหรือบริเวณชายฝั่ง ASF หนึ่ง สามารถเข้าถึงเป้าหมายที่ซ่อนอยู่หลังภูมิประเทศได้อย่างแม่นยำโดยใช้ระบบตรวจจับความร้อนและระบบภาพถ่ายจากดาวเทียม ขีปนาวุธชนิดนี้ยังถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกได้ง่ายและจัดเก็บอย่างปลอดภัยในคลังแสงของกองทัพ การตอบสนองต่อคำสั่งยิงของ ASF หนึ่ง ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลังได้รับการยืนยันเป้าหมาย ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ก่อนที่ศัตรูจะมีโอกาสตอบโต้ นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่ป้องกันการแทรกแซงหรือดักฟังจากศัตรู ASF หนึ่ง ยังสามารถปรับเส้นทางการบินระหว่างเดินทางได้โดยอัตโนมัติผ่านการประเมินข้อมูลใหม่แบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงในการยิงพลาด ASF หนึ่ง ยังได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลกที่กำลังมองหาอาวุธป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถใช้งานได้จริงในภารกิจต่างๆ การส่งออกขีปนาวุธ ASF หนึ่ง ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้ผลิตที่สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ในระดับที่ใกล้เคียงกับเทคโนโลยีของชาติชั้นนำอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซีย หรือจีน ASF หนึ่ง ยังเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล